เอ้ย สวยมากน้องชายในเซล
ชอบใช่ไหมชนรถอ่ะ
เอ
ชอบไหม
อปากกะดีปากกะดี
เยี่ย
ใช่ปากกะดีปะ
ใช่เนี่ย
ไปยิงยางมันดิอย่าไปยิงยางมันกระสุนเยอะ
เยอะ เรื่องแม่งดิเฮียฮาหลุมแม่งดิเออ เออจ่อเอ้ย มันไปอยู่ไหนกันวะมันชอบไปอยู่รีลอดนะ
หลอกให้มันขังบ้านดิอยากเรียกวอลในบ้านหน่อยเฮีย
แม่งอยู่ป่าวะไม่อยู่เลยเว้ย
อยู่สักตัวเฮียเอ้ยไปรีลอดได้รีลอดได้มันอยู่รีลอดป่ะไอ้บาร์บีกันนะ
พี่ต๊อดพี่ชาย
ว่าไงน้อง มาดิมาดิเอารถสี่มารับหน่อยดิ
ไหนครับ
เอารถสี่มาล่ะ
เอารถสี่รถสี่
ผมมีนะ
ไปดูปากกานี่มันดิล็อกปะ
เอาดิเฮ้ยมีคนมาเว้ยมีคนมา
ส่วนเดี๋ยวมึงระบำดิมึงบัมดิ เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรสัตว์ยาว
เป็น ชอบบ้ามึงอ่ะชอบเรือนหรอไอ้เหี้ย
เด็กเฮีย
อยู่ดีไม่ชอบหรอ
เออเด็กเฮีย เอาเอาเนี่ยเด็กเฮีย
ชอบอยู่ดีมึงไม่ชอบใช่ไหม
ไอ้บบแดงมันเฮียอะไรอ่ะเฮียอะไรอ่ะมันเฮียอะไรอ่ะ เก็บรถหนีมันเฮียอะไรเก็บรถหนีมันเฮียอะไร กูถามเฮีย งอเปล่า ร้องดิมึงร้องดิ จอไอ้เฮียจอกจอไอ้แก๊งกากไอ้แก๊งกาก
ต้นตีน
ไอ้แก๊งกาก
ควาย
ไอ้หลอกมาขังบ้านเนี่ยไปดิเข้าไป
ควายเผือกไอ้ควายเผือก
ไอ้แก๊งกากไอ้แก๊งกาก
โตอีกคือใคร
ควายเผือก
ยี่แก๊งโง่
ร้องดิเฮีย
แก๊งกากแก๊งกากไอ้เฮียตีใครก็แพ้ไอ้ยี่โง่
ขังบ้านหรอแล้วเรา
เด็กใหม่เด็ก
เออเอาไปขังบ้านก็กดวอไงหลอกให้มันขังก็ถ่ายไว้ดิ มันก็ถ่ายภาพไปดิโดนขังอะ
หน้าบ้านเนี่ย
อยู่เยี่ยง
เออ บอกเขามา
มันมันมาหาแบบว่าให้เราแบบว่าทำผิดไงมันจะได้ซื้อเรื่องตอนเราไม่อยู่
อ้าว
เนี่ยผมอยู่ผมอยู่บ้านมันเนี่ยผมอยู่
เข้ามาในบ้านมึงก็ยิงมันไปเลย
เออ
บ้านเรายิงได้นี่
เฮ้ยมันอยู่บ้านเรามันอยู่บ้านเราไปดิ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 
มึงตีมันในบ้านเลยก็ได้น่ะมันไม่มันไม่โดนเลยนี่บ้านเรา
เออกระทืบในบ้านเลยได้ไหม
ตีได้
หมายถึงบ้านเราครับไม่ใช่บ้านมันเลย ถ้ามันมาบ้านเรา
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนบอกโดนขังบ้าน
มา
แล้วเขาบอกมีทางหลังออกอ่ะ
คันขาวเหรอ
อีกสักครู่
เออไม่ทัน
ระบบยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ไปถ่ายข้างหน้าดิไปถ่ายข้างหน้า
ชี้ได้นี่
ไปถ่ายข้างหน้าข้างหน้าให้เห็นล็อกเออล็อกสีแดงเออ ถ่ายไว้
กิจกรรมนี่
รอมันมาชิด
ถ่ายไว้ถ่ายไว้นะเก็บไว้เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ แล้วค่อยออกหลังบ้านน้อง ถ่ายเก็บไว้มึงไม่ต้องลงทวิตเออถ่ายดิมึงไปดูดิว่าโดนล็อก โดนขังบ้าน
แม่งอย่างเดียวเลยเว้ย
เป็ดฟ้ากี่เม็ดโดนขังนะโดนขังนะ ไปไปออกข้างหลัง
เฮ้ยกูออกไม่ได้
ไปข้างหลังดิยอด ไอ้
พร้อมไหมไง
ไม่เห็นกล้าขับเข้าบ้านเลยอ่ะมามาเข้ามาคุยจะวาง อี พี ให้เนี่ย
แม่งจะวาง อี เอ็ม พี เลยพี่
เปิดแล้วไงพี่มันไม่เข้ามา
อี เอ็ม พี อ๋อเหลือ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวไป
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เอาเดี๋ยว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  เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มันแรง
มาละหน้าบ้าน
ยิงแค่สองเจ็ด
ไปหน้าบ้านดิไปหน้าบ้านดิจะไปเลี้ยงกับมันเฮ้ยกูจะไปเลี้ยงกับมันมันอยู่ป่ะมันอยู่ป่ะ
อยู่
ไอ้เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
อยู่ที่เฟอร์ดำ ไปด้วยดิไปด้วยดิ
ไปเลี้ยงนะอันไหนที่ไหนมีเลี้ยงที่นั่นมีผม
ได้เดี๋ยวกูเบิกอีโวลูชั่นมาก่อนเดี๋ยวเจอกู
แบบเอาเลย
แบบบัมรถอะบึ้มบัมสำดังอะ เลื้อนๆนะกูชอบ แกล้งถ่ายไว้ไง ตอนแรกเข้าได้แล้วก็ออกไม่ได้ครับผิดประตู มันก็ส้นตีนอะตอนแรกปิดลงรถด้วย ปิดเปิดปิดเปิด อยากยิงว่ะแม่งยิงไม่ได้เหรอวะ
ยิงไม่ได้
มันรู้ได้ไงมันเป็นมึง
รถผมมันมีคันเดียวอะแข่ง
ไปยังไงแฟง
กินส้มตำแป๊บ
เล่นแฟมหน่อยครับก็เล่นแฟมอยู่นะครับ ไอ้แฟงไอ้แฟง แฟง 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 แฟง
ดูดิเดี๋ยวนี้มันเขาไม่
ไม่มึงมึงก็มึงมึงก็แอบถ่ายไปเลยแล้วมึงก็บอกว่าเนี่ยซีซีเนี่ยเหรอครับแก๊งที่เขาไม่อยากเล่นแล้วเขามาบ้านอย่างเงี้ยมึงไปให้เหตุผลมาดิเดี๋ยวกูคุยให้เดี๋ยวกูคุยให้
จริง
นี่เหรอมันมันมันแก๊งที่เขาไม่อยากเล่นไม่อยากมีปัญหาเออแล้วมาด่าอย่างเงี้ย
จริงๆนะถ้ามันแบบด่าเราแม้แต่นิดเดียว
แก๊งแก๊งแก๊งผมว่าแก๊งที่เล่นไม่อยากเล่นก็คนอยู่ให้เป็นหรือเปล่าครับแล้วนี่คืออะไรอ่ะ เอาเดี๋ยว
มันเหลืออะไรเฮีย
มันจะอ้างงี้ไว้พี่ต่อมันจะบอกว่าคำคำพูดมันใช้ไม่ได้พี่พี่นึกออกปะ
โอ้โห
ไปไหนแล้ววะ
ลงน้ำลงน้ำไปไปบ้านไปบ้าน
ใช่หรอลงน้ำ
ดับเลยเราดับนี่
นู่นนู่นนู่นน่ะ
ให้มันว่ายน้ำ
เฮ้ยมึงโง่เฮียอะไรมึงมึงโง่ฮะโง่เฮียอะไรมึงไอ้เฮียมึงโง่อะไร
ไอ้โง่
มึงเป็นไรมึงจะมันเดียวไม่โง่ไอ้เฮียเพื่อนเพื่อนโง่ไอ้เฮียเพื่อนยังตายอยู่เลยแกงโง่ไอ้เฮียกาทั้งแกงไอ้กู
เป็นตัวประกอบเมืองไอ้โง่ไอ้แก๊ง
เกือบ
ประกอบเมือง
ดีนะกูได้
ไอ้ตัวประกอบเมืองไอ้ตัวประกอบเมือง
แก๊งยังกากเลยเฮีย
ขี้ข้าไอ้ขี้ข้า
เอาเพื่อนยังตายห่าอยู่เลยเฮีย
ไอ้แก๊งขี้ข้าไอ้แก๊งขี้ข้าไอ้แก๊งขี้ข้าไอ้แก๊งขี้
อะไรบนคำอะไรมึง
ไอ้แก๊งขี้ข้า
ไอ้แก๊งกากไอ้แก๊งกากไอ้เฮียเจอแก๊งอะไรก็แพ้ แพ้แม่งทุกแก๊งไอ้เหี้ยในเมืองอ่ะ
ใต้ตีนไอ้เหี้ยตัวกลางสุดกลางสุดบีบีซี
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรมึง เพื่อนมึงยังกลัวอยู่เลย โง่ เจ๊กจ่อยน้องเยอะ
ไอ้โง่
เออ เออ เออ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 
ไอ้แก๊งเหี้ยไอ้แก๊งเหี้ย
แก๊งกาไอ้แก๊งกาไอ้แก๊งกา
ไอ้แก๊งเหี้ยไอ้เหี้ยขับรถ
แก๊งยังแก๊งยังกากไอ้เหี้ยแก๊งยังกากกาก
ตัว
กากมึงอะจะกากแก๊งมึงกากที่สุดในเมืองไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ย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 กระจอก
ลงมาเดี๋ยวเอาเปล่า
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
อะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
ไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยอะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงแก๊งมึงแม่งกากกากที่สุดในเมืองไอ้เหี้ย
ได้ทุกตัวกูได้ทุกตัวกูได้ทุกตัวกูได้ทุกตัวไอ้แก๊งเหี้ย
ไอ้แก๊งกากไอ้เหี้ยไปมันเดินกลับดิไปมันเดินกลับดิไอ้เหี้ยแก๊งกากเหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งกากกากที่สุดในเมืองที่กูเจอมาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยอยู่มากี่ปีก็เป็นตัวประกอบเมือง
แก๊งกากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจักรพรรดิ
แก๊งยังกาก
ไอ้เหี้ยอิจฉากูจัดไอ้แก๊งเหี้ยไอ้แก๊ง
มึงร้องดิที่กูกูไม่ให้งานบ้านมึงร้องดิมึงร้องดิร้องดิโดนพวกกูกูงานบ้านมึงร้องดิมึงร้องดิมึงร้องดิกูให้มึงร้องเมื่อกี้ออกมาเมื่อกี้ออกมาเมื่อกี้ออกมาไอ้แก๊งโง่
ไอ้แก๊งขี้ข้าไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ออกมาดิเมื่อกี้เมื่อกี้ออกมาดิเมื่อกี้ออกมามึงร้องมาเมื่อกี้ออกมาเมื่อกี้ออกมาดิเมื่อกี้ออกมาดิเหี้ย
แก๊งเหี้ยแก๊งเหี้ย
ไม่ไม่ไม่รู้จักคำว่าชนะแก๊งมึงอะสักตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยไอ้เหี้ยจักร
มึงฟังกูนะแก๊งมึงอะไม่รู้จักคำว่าชนะสักตัวไอ้เหี้ยเคยชนะหรือเปล่าฮะเหี้ย ไม่ไม่มึงมึงมึงฟังนะสองสองเหี้ยอะไรมึงมันยาวอ่อน
เหี้ยขี้ข้า
โง่อะไรมึงโง่อะไรมึงแม่กูถามมึงหน่อยดิแก๊งมึงทำ
แก๊งขี้ข้า
ไม่ไม่แก๊งมึงมึงทำมาตั้งนานได้แค่นี้จริงเหรอวะ
เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยไอ้ควาย
ทำมาตั้งนานนี่อยู่กี่ปีกี่
เออจริง
แฟมไอ้เหี้ยจักรพรรดิไม่เคยจับไอ้เหี้ยกระจอก
นี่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 มึงฟังนะที่มึงได้มึงได้ใส่สูทขาวอ่ะมึงมึงเอามาแบบคาใจอ่ะมึงรู้ตัวป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพ่อเอแซเขาคุมกะลาหัวมึงเว้ยเข้าใจป่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ย
มีเอแซไปคอย
ไม่มึงฟังนะผมไม่กล้าเล่นผมไม่กล้าเล่นผมไม่เล่นครับไอ้เหี้ยพูดได้ไงวะ
แก๊งเหี้ยไอ้เหี้ย
ไหนวะสีขาวไหนวะ
มึงเกรงใจพวกพี่มึง
กระจอกมากกระจอกมากแกมึงอะกระจอกมากกะโหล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 กที่สุดในเมืองไอ้เหี้ย
แก๊งเหี้ยไอ้เหี้ย
เด็กกระจอก
เหี้ยผู้ใหญ่เขาทำ
เยอะอีเยอะไอ้เหี้ย
แก๊งบีบีซีไอ้เหี้ย
แกงกระจอกไอ้เหี้ยนั่นไง จอกมากนะครับไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องไอ้น้อง
ถ้าถ้าเอถ้าเอแซไม่อยู่มึงตายไปนานแล้วไอ้เหี้ยแก๊งเมืองกูจะบอกให้ไอ้สัตว์
ไม่อยู่
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เออแก๊งแก๊งมึงอะแก๊งมึงอะแม่งกากกากที่สุดในแฟนมากกูบอกให้
ไอ้เหี้ย
บอกตรง
จะตีจริงๆไอ้เหี้ยโอนสล็อตไอ้ควาย
ไหนอะไหนอะ
ไอ้เหี้ย
โอสล็อตอะไรมึง
ปัญญา
โอสล็อตอะไรหรอ
ไอเด็กเหี้ยมึงก็เป็นได้แค่เด็กไปแต่
ไม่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 มึงอย่าไปด่าใครเด็กเหี้ยเลยตัวมึงอะตัวเด็กเหี้ยครับ
ตัวมึงอะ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 
ใช่
ตัวมึงอะไอ้เหี้ยตัวมึงอะไอ้เหี้ย
กระจอกมากกระเด้เปิดเปิดรถดิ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  วายเอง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 เฮ้ยมึงมาเอาดิมาเอามาดิมันก้อนมาแฮนเนี่ยข้างบ้านเนี่ยตรงถนนเนี่ยแฟงมาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยปล่อยดิยิงกูดิยิงกูดิเฮ้ยยิงกูดิกูจะลงไปเล่นด้วยกูลงไปเล่นด้วย กูลงไปเล่นด้วย ลงไอ้ยอดเปิดรถดีกูจะลงไปเล่นน่ะ
แก๊งก็กาก
เปิดรถให้หน่อย ลองลองดิลองดิ
ชีวิตมึงอ่ะเทียบเทียบ
อ่ะเหี้ยมึงสวนดิสัตว์มึงสวนดิไอเด็กเหี้ยอะไร อะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกไม่รู้จักคำว่าชนะไอ้เหี้ย มึงร้องดิแกไม่รู้จักคำว่าชนะมาดิมาดิมาดิโดนกูเกาสวนดิสวนดิ สวนดิอะไรอะไรอะไรมึงอย่า
แกขี้กาไอ้เหี้ยแกขี้กาไอ้เหี้ย
ไม่แก๊งมึงอ่ะไม่เคยชนะมึงแค้นพวกกูไงที่กูพวกกูไม่ให้มึงงัดบ้านไงมึงแค้นพวกกูไง
กลับไปเรียกปากอ่ะ
ไอ้ดิเอาดิเอาดิ
อยู่ด้วยกันรับหลังกันเองอยู่เลย
มึงก็เปล่ามึงก็เปล่า
ฮะ แก๊งกระจอกไอ้เหี้ยแค้นพวกกูดิ
ไอ้เหี้ย
แก๊ง
หลังจัดไอ้เหี้ย
เอาดิ
อะไรมึงไอ้ปลายแถวไอ้ควาย
เอาดิ เอาดิหนีดิหนีดิมึงหนีดิมึงหนีดิมึงหนีดิ
เหี้ยปลายแถวมา
เขาบุกมามึงหนีดิมึงหนีดิไอ้เหี้ยหนีดิ
เหี้ยอะไร
กระจอกไอ้เหี้ยแก๊งมึงไม่เคยรู้จักคำว่าชนะเลยตั้งแต่เล่นมาไอ้เหี้ยจะบอกให้นะ แก๊งไม่รู้จักคำว่าชนะมึงมานี่ดิฮะ
ไปเหี้ยกากไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกาก
เรียนเหี้ยอะไรมันเรียนเหี้ย
อะไรร้องเหี้ยอะไร เออทีมกูไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงอ่ะจะไปเรียแล้วก็ไปขายกันเองอ่ะ
เออเอาแม่งดิเอาแม่งดิไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้ แก๊งไม่แก๊งมึงยังมึงยังแก๊งมึงยังไม่ไหวกันเลยริปเปอร์อยู่เลยไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรถึงเอฟหรอก
กระจอกกระจอกไอ้เหี้ย
มึงไงอย่างโง่
กากเหี้ย
เหี้ย
เอออะไรอะไร
กากลองดิ
จัดเลยอยากเป็น
เป็นบ้าแก๊งบ้าไอ้เหี้ยไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ยแก๊งบ้า
เอามาดิเอามาดิปั๊มดิปั๊มดิปั๊มดิ
ไม่ได้เลยเหี้ยแต่กับ
มาดิ
ไม่ได้เลย
เอ้ยมึงแค้นดิมึงแค้นดิฮะ
เป็นไร
ไอ้มดไอ้มดงานไอ้มดงานฟาร์มมึงลงพูดดิมึงรู้ดิไอ้มดงานพูดดิพูดดิ
อย่างงี้วะเฮ้ยตอนนี้เวทอยู่มึงไม่แซ่บอย่างงี้วะ
ไอ้มดงานไอ้มดงานมึงเอาดิไอ้มดงานไอ้มดงานไปเอาไปเป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้มดงานไอ้เหี้ยมดงานร้องดิ
ถามเหี้ยเหี้ยเหี้ยอยู่แม่งไม่แซ่บ
ไอ้แม่งไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
ตอนนี้เวทอยู่ไอ้เหี้ยเงี้ย
ดีบ้างไร
มันไม่ตายหรอกบอกให้นะ
ต่อ
เนี่ยร้องไอ้เหี้ยทำมาหากินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเด้งเป็นเปล่ามึงอะเด้งเป็นเปล่าไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
แก๊งแม่งอย่างกากเลยไอ้เหี้ย แก๊งสว่างไอ้เหี้ยปลายแถวของเมืองไอ้เหี้ย ไม่มีใครกลัวแม่งเลยอะ
ไอ้เหี้ยแก๊งควาย
เอามาทำไมวะ
ตีกันเองนะไอ้ทุเรศ
ไอ้เหี้ยแล้วหลังกันเองไอ้เหี้ย
กลับไปรับหลังกันเองเดี๋ยวมึงอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กลับไปคืนน้ำลายตัวเองอะพวกมึงอะไอ้ทุเรศไอ้ควาย
มาเลีย ตีนมาเลียตีนกูเด็มาเลียตีนกูเด็
แก๊งกระจอกไอ้เหี้ยกี่ไปกี่ทีก็เหมือนเดิมผมอยากโดนผมอยากโดนสกอร์ออกมาสี่สิบสิบไอ้เหี้ย กระจอกไอ้เหี้ยผมอยากโดนพอโดนจริงไอ้เหี้ยสี่สิบต่อสิบทุเรศ ไอ้เหี้ยแก๊งยังกาก
สิบอะไรมึงมึงเล่นจริงปะเนี่ย
มึงเล่นจริงปะเนี่ยอะไรมึงอะไรอะไรมึงแก๊งมึงได้แค่สิบไงโง่
โดนอยู่ดีมึงโดนอยู่ดีเว้ย
สุดท้ายมึงก็โดนอยู่ดีเว้ยโง่ไอ้น้องเยอะ
ก็คือคือ
เป็นปะ
ไอ้เหี้ยแก๊งยังกะโหลกไอ้เหี้ย
คือคือกูวินเว้ย
ทำมาได้ไงวะแก๊งยังกากเลยเหี้ยไม่รู้จักคำว่าชนะเลยเหี้ย
ให้กลับไปนั่งนินทากันเอง
ร้อนเนี่ยมันร้อนดิมันร้อนดิมันร้อนดิอะดมเกาดิดมเกาดิดมเกาดิ
เฮ้ยเขามึงได้ไงวะไอ้เหี้ย
เขาเอาไอ้เหี้ยเหลือขนาดนี้ไอ้เหี้ยเสีย
ไอ้แบงค์อยู่ไหนแบงค์
มึงได้ไงนั่งนินทากันเองอ่ะกลับไปเรียกปากกันอ่ะกลับไปกินน้ำลายตัวเองไงโง่
ฮะมึงร้องเด้มึงร้องเด้
ยังไม่มาวะหรือตอนนั้นยังไม่มีบทไว้เด็ก
มึงร้อง ไม่แก๊งมันไม่เคยชนะ แก๊งมันแค้นโง่ไอ้เหี้ย
มันเป็นแค่ขี้ข้าเหรอไอ้
ฮะไอ้แก๊งกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ได้แค่ขี้ข้า
โดนเลลิปเปอร์สามสิบมาสยองนี่มึงโดนเลลิปเปอร์มาสยองนี่มึง
จะเป็นแบบเอแซไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่ไม่มีปัญญา
ได้เป็นเอแซบไปก่อนเอแซบกินแซบบีแซบอันนี้ใช่บีแซบป่ะนี่บีแซบบอบีแซบบอบีแซบบีแซบบีแซบอะไรเป็นอะไรมึงมึงไม่สวนอ่ะ
คิดเองไม่ได้
ฮะบีแซบเอ็มงเอาบีแซบดิบีแซบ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 ไอ้แก๊งบีแซบ
แซบจัดเลือกบ้าน
เฮ้ยแก๊ง
ตามเขาไอ้เหี้ย
แก๊งบีแซบบีแซบมานี่ดิบีแซบ
ยา
มานี่ดิบีแซบเอาแก๊งบีแซบดิบีแซบ
อะไรมึงอะไรมึงไอ้ควาย
อยากเป็นเหมือนเขาเหรอไอ้เด็กที่อ่ะเออมันพูดไม่เป็นมันเขินมึงเห็นป่ะเสียงแม่งยังสั่นอยู่เลยเฮียฮะบีแซบมาไปบีแซบฮะไอ้แก๊งบีแซบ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 
ไงเขารู้กันหมด
มึงร้องดิแก๊งบีแซบร้องดิแก๊งบีแซบเอ้ยไอ้ไอ้บีแซบไอ้บีแซบไอ้แก๊งบีแซบเฮียอะไรไอ้แก๊งบีแซบไอ้แก๊งไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้เล่นกับใครก็แพ้เล่นกับใครก็แพ้บีแซบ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 เล่นกับใครก็แพ้บีแซบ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 เย้ยบีแซบไอ้น้องบีแซบไอ้แก๊งบีแซบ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 ไอ้เรียกบีแซบบีแซบบีแซบ
เป็นไม่ได้เว้ยเฮ้ยมึงอยากเป็นแบบเอแซบแบบมึงเป็นไม่ได้เว้ยเพราะว่ามึงโง่หลอมึงฟรีสามไม่มีปัญญาจะชนะใครหรอกไอ้เหี้ยไอ้โง่เมืองแฟ
โอ้แม่งไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
ผมนึกว่ามันจะมาไว
เฮ้ยมันมามันมาต่อยกับมันต่อยอยู่ข้างบ้านไหนแฟงไปไหนน่ะมันมันมาล่าอยู่นะสองสองข้างบ้านมาใส่กันอยู่นะ
แม่งปนกระสุนผมไปห้าแม็ก
ใครปล้น
อ๋อใส่ไว้ในตัว
งานร้านพี่งานร้าน
พ่นได้กระสุนเหลืองพ่นได้ เพราะว่ามันได้จากตู้สุดท้ายไง
ต้องพกกระสุนเขียวอ่ะคนไปเลย
ไม่รู้ไงนึกว่ามันไม่ดอก
หนึ่งหนึ่งอ่ะเออ
ไม่เสร็จหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของรวมของอะไรพี่
เหนื่อยฟรีไอ้เหี้ย
ไปกันไปเลย
เฮ้ยไปตามทีซี
เราไม่รวมของกันหรอใช่ไหมเดี๋ยวนี้
เฮ้ยใครว่างบ้างมาตามทีซีให้หน่อยดิมันมันมันเอ้ยฟังฟังแป๊บนึงดิบีซี
เอาของเองก็
ฮัลโหลครับฮัลโหลใครว่างมาตามทีซีมาข้างบ้านให้หน่อยดิมันบัฟกันเนี่ย
กำลังไป
ต่อยต่อยกัน ต่อยกันเรียกตามทีซีมาด้วยให้ทีซีมาเห็นตอนบัฟกันน่ะมันบัฟกันน่ะ
โอเคแบ่ง
เลยเล่นเลย
วินแบ่งกันเลยก็ได้ปกติคนมันไปเล่นมันเอาไปเอาอยากเล่นอย่างเดียว
พี่ดึงไว้ได้ไหมพี่
เฮ้ยดึงดึงไว้นะดึงไว้นะไอยอดดึงไว้นะดึงไว้ดึงไว้นะไอยอดดึงไว้นะดึงไว้นะ
ไอวินเอาเอาเป็นฟ้าไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเก่งกับไอนี่ห่างกันได้
ได้ครับ
ห่างกันได้
ใครใครได้ถ่ายภาพไปบ้างตอนที่มันมาในบ้านอ่ะ
มันอยู่ล่างบ้านแล้วมันมาบัฟอะเดี๋ยวพี่
อ่ามีไหมล่ะมีไหมล่ะ
มันไม่ได้อยู่ในพื้นบ้านเราเลยพี่มัน
กันนั่นแหละเขาบอก
อย่าควายฮะ
เอามาเลยเอามาเลย
เฮียกูไม่นั่งกูไม่นั่ง
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
สังคมพวกมึงไง
มันนั่งแต่เด็กแก๊งมึงไงไอ้เหี้ยกูถามมึงหน่อยมีเหี้ยอะไรดี
มึงมีกี่หัวมึงมีกี่หัวแล้วกลับไปเลียปากกันทำไมอ่ะกลับไปเลียปาก
อยากจะเป็นแบบเอเซฟจัดเลยไอ้เหี้ยอยากจะเป็นแบบเอเซฟจัด
นั่งนินทากัน
อยากจะเป็นแบบเอเซฟจัดเลยมึงไงไอ้เหี้ย
ไปเลียปากกันแล้วนั่งนินทากันทำไม
ที่กูไม่เอามึงแตกเพราะว่า
ตัวไปแล้วพี่มีคนพาไปแล้วใช่ปะ
ไอเด็กเป็ด
ไปแล้วหรอ
ไม่เอามึงแตกเพราะ
ไม่รู้เห็นทีซีเขาบอก
เกรงใจคนหัวเขาไอ้
ที่มึงกลับไปเลียกันเพราะว่าไม่ไหวกับ เจ เค ใช่ปะไอ้แก๊งควาย
มึงพังไป
เพราะลำพังมึงไหวกับ เจ เค ใช่ปะไอเด็กเหี้ยมึงเลยกลับไปเลียกันอ่ะ
เหี้ยกูเกรงใจพี่ก๊อฟเขาไม่งั้นเอามึงพังไปนานแล้วไอ้โง่เข้าใจปะไอ้เหี้ยแก๊งมึงอ่ะ
ทำไมแล้วกูต้องเกรงใจแบบมึงปะ
ออกมาเลี้ยงจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอเด็กน้อย
มึงนี้ความมึงพังไปนานแล้ว
มึงไม่มีไม่มีไอ้เหี้ย
เด็กน้อย
เหี้ย
เกรงใจแบบมึงเลยวะไอ้ควาย
จอกไอ้เหี้ย
ไอ้ควายเด็กน้อยกูเห็น
ในรักคุณนะมึงไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ไม่เอาแก๊งแตกไอ้ขยะไอ้เหี้ย
อะไรหรอตีเรื่องอะไรหรอไอ้ควาย
มึงกากไงมึงกากไงกูเอามึงพังอยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้ากูไม่เกรงใจอ่ะไอ้เหี้ยออกลูกมาตีหน้ามึงเหี้ยขยะไอ้ขยะไอ้ขยะไอ้ขยะเออเป็นไรเป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไรไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เปรี้ยวตอนกูอยู่วะเฮ้ยขยะเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไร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 ไอ้เหี้ยมันไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยตอนกูอยู่ไอ้เหี้ยมันจะกลับตีมึงไอ้เหี้ย
หาจริงหาจริงหาจริงไม่ไหว
ข่าวด้วยข่าวโดนสองร้อยใบ
แก๊งเรียกบาร์บีคิว
สองร้อยใบสองร้อยใบได้
รู้เรื่อง
มามาดิมาแล้ว มาแล้วดิเฮียมาแล้วมาเด้มาเด้
รู้ยังรู้ยัง
มึงร้องดิฮะบีแซบร้องดิบีแซบ
ไอ้เหี้ยความใน
มึงเอาแก๊งบีแซบดิบีแซบดิบีแซบดิบีแซบบีแซบ
รู้จักเลยเหี้ยหัวดำเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงเอาแก๊งบีแซบดิมึงเอามึงเอาแก๊งบีแซบดิ
ดำคู่ไอ้ควาย
บีแซบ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 
รู้อีกแล้วไอ้เหี้ยรู้
มึงเอาแก๊งบีแซบดิบีแซบอ่ะ
เขาเรียกกันให้แซ่บเรียกกันที่ไหนวะ
แก๊งแก๊งบีแซบไงแก๊งบีแซบแก๊งบีแซบ
ดีลือกันที่ไหน
มึงเอามันดีมึงเอามันดีมันไม่หยุดอ่ะ
กูดีเขาลือกันที่ไหน
มึงเอามันดีแก๊งบีแซบบีแซบบีแซบมึงต่อยใครต่อยลมเหรอไอ้แก๊งบีแซบไอ้แก๊งบีแซบต่อยลม
ก็มึงเหยียดไงสัตว์
ไอ้แก๊งบีแซบ
สอง
ดีไปหมดรู้ทุกเรื่อง
แป๊บเดียวมึงเหยียดไง
รู้ไปหมดรู้ทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่องควาย
นั่งโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้แก๊งบีแซบไอ้แก๊งบีแซบ
มึงเหยียดไง
มาดิดิเหี้ยสันดานหมาไอ้สัตว์
เอ้ย
ไอ้เหี้ยคุยลูกพี่มึงมาไปไอ้เหี้ยไปไปไปเรียกลูกพี่คุยมึงมาไปไปไป
เอ้ยแก๊งบีแซบไอ้บีแซบไอ้บีแซบ
ไอ้สัตว์ไอ้สันดานหมามานี่ดิเหี้ยเก่งปากไอ้ควาย
เอามาอย่างดิ
ไอ้เหี้ย
กูอยู่มึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุยลูกพี่มึงมานะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มาจริงว่ะมึงไอ้เหี้ยไอ้ตัวตลก
จับจักรพรรดิมึงยัง
หลอดไหนหลอดไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคเล็กไอ้เหี้ยแก๊ง
ไอ้เหี้ยโคเหล็กนี่มา
มึงไงไอ้เหี้ย
แก๊งกายแก๊งกายแก๊งกาย
ไม่อยู่เยอะ
ไอ้แก๊งกายแก๊งกากไอ้โง่ไอ้แก๊งกากไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวเอาไปชุบดิไปชุบไอ้แก๊งกากไอ้แก๊งกากอยู่ตัวเดียวไม่พูดเอ้ยไอ้แก๊งกากไอ้บีแซบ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 
คุยมาไป
บีบี
บีแซบบีแซบบีแซบ
รุ่นใหญ่เหี้ยอะไร
บีแซบบีบีซีหาเรื่องถึงบ้าน เจ เค ได้เล่นไหมเนี่ยเฮียเดี๋ยวได้ครับ
ไปเรียกไอ้กุยดิไปเรียกไอ้กุยมาดิไปเรียกไอ้กุยลูกพี่มึงมาดิ
ไอ้บีแซบ
ไปเรียกไอ้เหี้ยกุยมาดิ
ลูกพี่มึงก็ยังเล่นกากอยู่เลยบีแซบไอ้บีแซบอยากเป็นบีแซบเหรอมึงอยากเป็นบีแซบเหรอไอ้สัสอยากเป็นบีแซบเหรอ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 
นี่หนึ่งจบโลป่ะ
อยากเป็นบีแซบเหรออยากเป็นบีแซบเหรอไอ้เด็กเฮีย
เรื่องไหนไม่เกี่ยวกันไอ้
ไม่บีแซบไอ้บีแซบอยากเป็นบีแซบเหรอ
เขาเส้น
อยากเป็นบีแซบเหรอ
มึงกับกูเป้ามึงกับกูเป้า
ไม่ห้ามพูดแล้ว
ไม่ต่อยกันลงหรอ
นี่
ไอ้แก๊งบีแซบไอ้แก๊งบีแซบไอ้แก๊งบีแซบโง่ไอ้แก๊งบีแซบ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 แก๊งบีแซบไอ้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 แก๊งบีแซบอยากเป็นบีแซบเหรอมึง
ไม่กล้า
ไอ้มันอยากเป็นแก๊งมันมันอยากเป็นแก๊งเหมือนแก๊งอะไรวะมันอยากเป็นเหมือนแก๊งอะไรวะ
ไม่มีทางหรอกไอ้เหี้ย
อยากเป็นเหมือนแก๊งบีแซบเหรออยากเป็นบีแซบอยากเป็นบีแซบเหรออยากเป็นบีแซบเหรอเด็กเฮียอยากเป็นบีแซบเหรออยากเป็นบีแซบเหรอ
ขี้ข้าไอ้แซบนี่หว่าแก๊งเฮียเนี่ยขี้ข้าไอ้แซบนี่หว่า
แก๊งกากไอ้เฮีย
นี่หว่าขี้ข้ายลุงนี่หว่าขี้ข้ายลุงนี่หว่าขี้ข้ายลุงนี่หว่า
ขี้ข้าไอ้แซบไอ้เฮียตอนไอ้แซบ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
เข้าเส้นไอ้เหี้ยแม็กไอ้เหี้ยนี่เข้าเส้นไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแม็กพ่อด่าลุงกูเดี๋ยวกูแทงแม่งเด็กเด็กเฮียโดนปรับเท่าไหร่วะเดี๋ยวยอมโดนเองมาแม่เอ้ยมีค่าไหมน้องมิน
ดูเฉย เอ้ย
สี่เก้าแปด
ทีซีอยู่บนสะพานปะเหมือนเหมือนเอากล้องซูมดูอยู่นะใช่ไหมทีซีปะเสื้อดำเนี่ย
ไม่บอกเขาเลยผมผมนี่แหละส่งอันนี้ให้เขาบอกไปเลยว่ามีปากเสียงลองขับเข้ามาดูขับเข้ามาฟังบัฟกันแบบจะต่อยกันข้างนอกแล้วออกไปบอกเขาเนี่ย มันขับมาได้ต่านด่าใต้บ้านอ่ะ เดี๋ยวกูใส่เรื่องก่อน โหลครับ โหลครับทีซีครับ
โอยู่แล้ว
อืมด่ากันจนยาวกันข้างนอกแล้วครับเนี่ย เอ็งเอามาดิ พยายามต่อยให้มันต่อยกับมึงดิให้มันต่อยกับมึงดิ ต่อยมันให้มันต่อยกับเราดิ รู้มากนะมันต่อยกับมันดิต่อยกับมันดิให้มันต่อยมึงดิ
รู้แล้ว
เอ้าไม่ต่อยกันอีกอะโอ้ เออ มันต่อยกันดิ โอ้
วัวทะเล
ให้มันต่อยมึงดิกูจะถ่ายภาพไว้ ลองให้เขาครับ ทำให้มันสวนดิ
เอ้ยพี่ถามอย่างนี้หน่อยดิเราทำได้บอกว่าปืน อ่ะอุ้มอุ้มมันแล้วดำน้ำไปเลยให้มันจมน้ำตายเราทำได้ปะ เออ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 
อืม ปล่อยตายเฉยเลยไอ้เหี้ย มึงจะรอกดจังหวะตอนที่มันนั่นนี่ไง โอ้ห่วย พาพาไปทีซีหน่อยเดี๋ยวผมไปร้องทีซีหน่อย ผมไปร้องเลยแหละ
ไอ้นมรอตรงนี้นะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวผมไปคุย
อืมตอนตะกี้บอกตะกี้คุยเขาบอกเป็นซีซีไหมเขาบอกเขาใส่ชุดนอกอะไรเงี้ยก็เลยงงว่าเอ๊ะใส่ชุดนอกแล้วมันทำหน้าที่ไม่ได้ใช่ไหม พวกนี้มันจะหาเรื่องไงแบบว่ามาซื้อเราตอนเราอยู่พักร้อนชัวร์
แล้วแล้วใคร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 มีภาพตอนที่มันมาหาเรื่องใต้บ้านได้บ้างอ่ะ
มีเฟิร์สกับลีโออะที่เป็นยังไงอะ
ผมขอหน่อยดิ
ไม่น่าจะมีปะ